สวัสดีครับ วันนี้วัน เสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2563 วันนี้พามาเที่ยวที่อ่างน้ำกุฏิพระ ที่ท่านเห็นอยู่ ในYouTube เนี่ยฮะในวิดีโอเนี่ยฮะ ในภาพนี่แหละ โอ้เสียงอะไร <laughs> เสียงอะไรดังจัง คนเหรอ คนมาทำอะไร <laughs> เสียงดังจัง อ่ะคนหรือใครก็ช่างอ่ะ เนี่ย นี่คือน้ำที่ ช่วงนี้มันเดือนในพฤศจิกายนแล้วครับ มันหมดหน้าฝนนะฮะตอนนี้เข้าหน้าหนาว น้ำมันก็ คิดว่าน่าจะ ลดลงอะนะน่าจะเหลือน้อยลง เอ๊ะแต่มันก็เพิ่งผ่านหน้าฝนมานะ ก็น่าจะยังเยอะอยู่นะพูดถึง แต่ยังไงก็ ล้อมรอบเลยมันมีแต่เขาไง นะ รอบอ่างเนี่ยมันจะมีแต่เขาล้อมรอบเลยล่ะ น้ำที่ฝนที่ตกลงมาที่ดูพื้นที่ กี่ไร่อะ มากมาย ร้อยไร่คงไม่อยู่อะ ถ้าจะนับจาก ตั้งแต่ตีนเขาไปถึงยอดเขานะ ความสูงก็โอ้โห จะเป็นกิโลเลยมั้ง <laughs> พันเมตรเลยมั้ง แล้วที่ดูฝนตกอะ แล้วน้ำที่ตกมาฝนที่ตกลงมามันจะไปไหนอะมันก็ต้องไหลลงมาในนี้นะครับในอ่างนี้ มันก็จะมากจำนวนมากเพราะไม่ไหลไปที่อื่นเลย แต่นี้ถ้ามันมากเกินทำยังไงครับ ถ้ามันมากเกินก็มีสิทธิ์ที่จะ ท่วมอ่ะ หมายถึงว่ามันคงจะ สูงขึ้นสูงขึ้นก็คงจะมาเต็มไอ้ที่กั้นไว้เนี่ย เป็นแนวกั้น ทางอ่ะ มันเป็นทางด้านนี้เป็นทางเขาทำเอาแมคโครมาขุดแล้วก็เป็นดิน เป็น จำนวนมากอ่ะ คือกั้นน้ำไงไม่ให้มันไหล ลงไปด้านล่างอ่ะเพราะตรงนี้เป็นไหลเขา ถ้าไหลลงไปมันก็ลงไปด้านล่าง ต้องกั้นไว้ต้องมีดินกั้นไว้มันก็จะเก็บน้ำอยู่นะ แล้วตรงเนี้ยเวลาน้ำมากเกินอ่ะ มันก็ จะมีช่องให้น้ำไหล คือพอมันมากเกินมันก็จะไหลออกด้านเนี้ยครับ ลงไปดูดิ เนี่ยเป็นบันได โอ้เขียนติดป้ายเดี๋ยวห้ามเปิดน้ำ เนี่ยมันก็จะไหล มีทางไหลของมันไป ลงไปด้านล่างแล้วก็นู่นไปลงที่คลอง ไปทางนู้นทางไอ้ฝายกุฏิพระ ถ้ามากเกินแต่ผมดูแล้ว <laughs> ไม่น่าจะไหลไปได้นะ เพราะรู้สึกว่าก็เนี่ย มีทำที่กั้นไว้ เอาถุงปุ๋ยมาใส่ดินแล้วก็กั้นไม่ให้น้ำไป แต่ผมว่าถึง ไม่กั้นก็น้ำก็เยอะอยู่แล้วนะพูดถึงอ่ะไม่ต้องกั้นน้ำก็เยอะ ไม่แห้งง่ายๆหรอก แต่ก็คงจะเสียดายน้ำอ่ะเนาะ กลัวน้ำจะไปทั้งหมดอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องเอาน้ำไว้ เขาเรียกอะไร อุปโภคบริโภค เอาไว้ กินเอาไว้ดื่มเอาไว้ใช้ได้ทั้งนั้นแหละน้ำอ่ะ คงจะกั้นไว้ เพื่อไม่ให้น้ำไป แต่มันก็มีช่องไปอยู่หน่อยนึงนะ <laughs> รู้สึกจะนี่มีช่องนี้ น้ำพอไปได้ ช่องประมาณสักศอกได้แหละ เกือบเม็ด นอกนั้นก็ทำเป็น